ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้ติดตามกันเนี่ยยกมา สี่ คู่นะครับเป็นทางด้านของแชมเปี้ยนส์ลีกสองคู่แล้วก็ทางด้านของพรีเมียร์ลีกครับคู่ใหญ่บิ๊กแมตช์นะครับ หัวตารางเจอกันหนึ่งคู่แล้วก็ทางด้านของลาลิก้าของสเปนอีกหนึ่งคู่นะครับ สี่คู่ประกอบไปด้วยนะครับทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีคู่นี้เนี่ยมันแน่นอนนะครับ คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของคลับบรูซนะครับเจอกับทางด้านของเบนฟิก้านะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่บิ๊กแมตช์วันนี้นะครับอาร์เซน่อลเปิดบ้านรับการเยือน ของแมนซิตี้นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ ปิดท้ายกันที่เรอัลมาดริดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบ๊วยอย่างเอลเช่นะครับวันนี้จะทำเกมแล้วก็จะทำแต้มเข้าจี้กับทางด้านของบาร์เซโลนาได้หรือไม่นะครับ อัดแน่นจะเต็มกันอีกเช่นเคยกับเหล่าร้อยหลานะครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับสำหรับทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองคู่ที่ให้ไว้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้เป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ต่อในราคาปปก็ให้ต่อที่บาเยิร์นนะครับราคาปปลดลงเหลือราคาเสมอนะครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นเฉือนเอาชนะไปอย่าง สุดเสียวนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์บาเยิร์นโดนใบแดงด้วยนะครับแล้วก็สกอร์ต่ำก็เข้านะครับ คู่ที่สองครับ เอ ซี มิลานกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้ จ่อตั้งแต่ไกลโฮครับทางด้านของสเปอร์นะครับ เอ ซี มิลานยิงนำไปอย่างรวดเร็วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็จบท้ายด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก็เสียเต็มนะครับสรุปเมื่อคืนนะครับ เสียหนึ่งได้หนึ่งนะครับแล้วก็มุมของ ราคาต่ำนะครับได้อีกหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ครับมาติดตามกันต่อครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นทางด้านของเสือเหลืองครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีนะครับตีสามตรงที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คนะครับบ้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยอุณหภูมิแปดองศาเท่านั้นนะครับ เมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับชนะที่ สองหนึ่ง คู่นี้ช่วงหลังยังไม่เคยเจอกันมานะครับการเดินทางก็จากลอนดอนมาที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยห้าร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับดอร์ทมุนด์นะครับดูดีทีเดียวนะครับในลีกเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องเลยนะครับรวมทางด้านของถ้วยในประเทศนะครับอย่างเดเบโพคานะครับล่าสุดก็ชนะเบรเมนมาเกมเยือนนะครับ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้น ชนะโบคุม สองหนึ่ง ครับชนะไฟบวกถึง ห้าหนึ่ง นะครับ ชนะเลเวอร์คูเซ่นนะครับ สองศูนย์ ชนะไมล์ สองหนึ่ง ชนะเอาส์บวก สี่สาม นะครับยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกนะครับในแต่ละนัดของดอร์ทมุนด์ถือว่าเกมรุกค่อนข้างที่จะจัดจ้านมากนะครับทางด้านของเชลซีบ้างนะครับ ล่าสุดสามนัดหลังนะครับเสมอมาสามนัดแล้วนะครับสะดุดมาสามนัดเสมอเวสต์แฮมล่าสุดนะครับเสมอฟูลแลมนะครับเสมอลิเวอร์พูลที่ชนะชนะคริสตัลพาเลซนะครับ ที่แพ้ก็มีแพ้ใน เอฟ เอ คัพด้วยนะครับแพ้ฟูลแลม สองหนึ่ง แพ้แมนซิตี้ใน เอฟ เอ คัพถึง สี่ศูนย์ นะครับ ผลงานในบ้านของดอร์ทมุนด์โดดเด่นเหมือนเดิมนะครับหกนัดหลังชนะถึงสี่นัด เสมอสองนะครับเสียไปแค่สองประตูอ่าเสียไปแค่ห้าประตูเท่านั้นนะครับทางด้านของเชลซีนะครับ เกมเยือนช่วงหลังไม่มีคำว่าชนะเลยนะครับเสมอถึงสามนัดแพ้สามนัดนะครับสองนัดล่าสุดเสมอเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลมานะครับ ผู้เล่นวันนี้นะครับทางด้านของทั้งคู่เนี่ย จัดลงตัวกันมากครับทางด้านของเชลซีตัวหลักขาดหายไปหลายคนนะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยอยู่กันเกือบครบนะครับดอร์ทมุนด์นั้นน่าเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับทางด้านของเชลซีเจอกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะทำคะแนนได้นะครับทางด้านของเชลซีในนัดหน้านะครับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับนำทัพโดย จูดเบลลิงแฮมนะครับเกเรโลอเดเยมี่นะครับบลันส์นะครับมาโกร้อยหายเจ็บกลับลงสนามได้ตามปกติแล้วนะครับแต่กองหลังก็มีทางด้านของฮุมเมลแล้วก็ มูเนียนะครับที่ยืนได้นะครับแล้วก็ทางด้านของเชลซีครับวันนี้ครับ ได้เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ ลงมายืนกลางนะครับแล้วก็ตัวใหม่ๆหลายคนนะครับสเตอร์ลิงเจ็บนะครับโฟฟาน่าก็เจ็บนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูว่าอาจจะใช้หน้าเป้าเป็นคายฮาแวร์ตนะครับ ที่เหลือลงสนามได้ครบไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกาเลเกอร์นะครับเมสันเมาส์นะครับ ในราคาคู่นี้ครับไปดูกันที่ราคากันต่อนะครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับเปิดราคามาที่ราคาปอปอกับเชลซีเลยนะครับ เปิดมาต่อแบบได้เปรียบเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ย ฟอร์มค่อนข้างที่จะดีนะครับในช่วงหลังนี่ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ต่อเนื่องนะครับทางด้านของเชลซีฟอร์ม drop ไปค่อนข้างเยอะแต่วันนี้ดูการจัดตัวผู้เล่นแล้วเนี่ย พอตเตอร์ใช้ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่เข้ามาเสริมทัพเนี่ยลงสนามกันครบครันเลยนะครับก็ต้องมาดูฟอร์มครับว่าซ้อมถึงหรือเปล่านะครับ ถ้าซ้อมไม่ถึงเนี่ยอาจจะโดนดอร์ทมุนด์เล่นงานได้นะครับแล้วก็ทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ย ค่อนข้างที่จะ เล่นกันเข้าขามากกว่าในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับ ในบ้านของดอร์ทมุนด์นะครับเชลซีอาจจะได้แค่ไล่บอลแหละครับแล้วก็อาจจะต้องรอสวนกลับนะครับใน นัดนี้นะครับดอร์ทมุนด์มีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับเกมรุกค่อนข้างที่จะดุดันนะครับคู่นี้สกอร์สูงต่ำสองลูกครึ่งก็เล็งไว้อาจจะเป็นสกอร์สูงด้วยซ้ำนะครับถ้ามีทางด้านของใครที่เปิดประตูได้ก่อนนะครับในเกมเร็วนะครับ คู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่ดอร์ทมุนด์ครับราคาปปหรือราคาเสมอครับลุ้นทางด้านของเจ้าบ้านครับเบียดเอาชนะไปนะครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับ ไปต่อที่คู่สองครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตีสามตรงเช่นเดียวกันคลับบรูซครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเบนฟิก้านะครับบ้านของคลับบรูซเนี่ยอุณหภูมิเจ็ดองศาเท่านั้นนะครับ ท้องฟ้าสดใสครับสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่สองประตูต่อสองนะครับช่วงหลังก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับทางด้านของคลับบรูซและก็เบนฟิก้านะครับ เพิ่งจะเข้ามารอบนี้นะครับ การเดินทางจากลิสบอนมาที่บรูซนะครับค่อนข้างที่จะไกลทีเดียวนะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของเจ้าบ้านคลับบรูซนะครับหนักไปทางด้านเสมอนะครับหกนัดหลังเนี่ยเสมอถึงห้านัด ชนะหนึ่งนัดเท่านั้นครับแต่ยังไม่แพ้ใครนะครับในลีกเนี่ยเสมอล่าสุดสองนัดหลังนะครับ เสมอกับทางด้านของ แซนกิลรอยนะครับมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเสมอโรยัลอันเวิร์ปนะครับ ศูนย์ศูนย์ ที่ชนะเนี่ยชนะซูเต้วาลาแกมนะครับ สองหนึ่ง ที่เหลือก็เสมอนะครับเสมอ เชลลอยนะครับเสมอกับเซนทูเดนนะครับแล้วก็เสมอกับอันเดอร์เลชนะครับ ยิงได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับทางด้านของคลับบรูซทางด้านของเบนฟิก้าบ้างครับฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องในบอลถ้วยที่ผ่านมาเพิ่งเสมอกับบราก้ามา หนึ่งหนึ่ง แบบสุดมันนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย ชนะคาซาเพียนะครับ สามศูนย์ ชนะอาโลกา สามศูนย์ ในลีกนะครับชนะปากอสเฟเรล่า สองศูนย์ ชนะซันตาคาร่า สามศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยสองประตูต่อสอง ถือว่า หกนัดหลังนะครับรวมทุกเกมเนี่ย เสียไปแค่สามประตูเท่านั้นนะครับเก็บคลีนชีทได้ถึงสี่นัดถือว่าค่อนข้างที่จะ ลงตัวครับทางด้านของเบนฟิก้านะครับฟอร์มนะครับ ฟอร์มในบ้านของคลับบรูซนะครับหกนัดหลังยังไม่ชนะใครนะครับเสมอถึงห้านัดแพ้เซนทูเดนในบอลถ้วยในหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เสมอมาติดกันในสี่นัดแล้วนะครับทางด้านของเบนฟิก้าเกมเยือนนะครับเสมอล่าสุดกับบาก้าเท่านั้นนะครับที่เหลือเก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องถึงสี่นัดนะครับมีแพ้แพ้บาก้าเนี่ยครับ สามศูนย์ นัดหน้านะครับคลับบรูซเจอเซอร์เคิลบรูซในการไปเยือนนะครับเบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอวิสตาในนัดหน้าถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับในช่วงนี้นะครับทางด้านของ คลับบรูซนะครับมีทางด้านของนูซ่านะครับ จุสกลานะครับโซวานะครับที่ค่อนข้างที่จะทำเกมรุกได้ค่อนข้างดีในช่วงนี้นะครับทางด้านของเบนฟิก้าครับ มีทางด้านของเจาเมริโอนะครับลาฟาซินวานะครับรามอสเฟอร์นันเดสเอนโซเนี่ยย้ายมาเชลซีแล้วนะครับไม่ได้ลงนะครับ ย้ายมาเชลซีวันนี้ก็ลงให้กับเชลซีนะครับที่เหลือแผงหลังก็มีทางด้านของโอตามินดี้ครับ ฟลอเรนติโน่ครับโมลาโมลาโต้นะครับ ก็ถือว่าความพร้อมของทีมนะครับเบนฟิก้า ดูดีกว่านะครับแต่การเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลทีเดียวนะครับอาจจะเป็นบ้านใครบ้านมันก็ได้นะครับในคู่นี้แต่ทางด้านของเบนฟิก้าครับคู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของทีมเยือนครับต่อมาที่ราคาปอปอนะครับเหล่าร้อยหลามองว่าเบนฟิก้าเนี่ย ทั้งแฮนดิแคปแล้วก็ทั้งฟอร์มนะครับเหนือกว่า ทางด้านของคลับบรูซพอสมควรนะครับแล้วก็วันนี้มาเจอกันเนี่ยความสดของเบนฟิก้าน่าจะบดไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้ต่อที่เบนฟิก้าครับราคาปอปอหรือราคาเสมอเช่นกันนะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สามครับ มากันที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับศึกค่อนข้างที่จะบิ๊กแมตช์ทีเดียวนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจ่าฝูงวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงนะครับตีสองครึ่งครับที่เอมิเรตสเตเดียมบ้านของอาร์เซนอลนะครับอุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาท้องฟ้าสดใสนะครับมีเมฆเป็นบางส่วนเท่านั้นทางด้านของสื่อต่างประเทศให้อาร์เซนอลชนะนะครับสองประตูต่อหนึ่งผลการพบกันล่าสุดหกครั้งหลังนะครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้ชนะได้ รวดเลยนะครับหกครั้งนะครับ คู่นี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันพอสมควรนะครับใน เอฟ เอ คัพล่าสุดก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็ไล่จับบอลอยู่นะครับ ก่อนหน้านั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเยือนนะครับก็ชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ในบ้านของแมนซิตี้เนี่ยชนะได้ถึง ห้าศูนย์ นะครับที่เหลือแมนซิตี้ไปเยือนก็ชนะได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนมากก็จบสกอร์สูงต่ำเนี่ยครึ่งครึ่งนะครับถ้าจบแบบเฉือนชนะเนี่ยก็แค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นนะครับทางด้านของการเดินทางก็จากแมนเชสเตอร์มาที่ลอนดอน สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ อัปเดตตารางกันนิดนึงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านไป ยี่สิบเอ็ด นัด ยี่สิบสอง นัดนะครับ อาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงนะครับถ้านัดนี้แพ้เนี่ย ก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้ขยับขึ้นเป็นจ่าฝูงแทนนะครับแล้วก็ทางด้านของแมนซิตี้ถ้านัดนี้ชนะเนี่ยครับขึ้นจ่าฝูงแน่นอนนะครับแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับก็ต้องไปลุ้นอาร์เซนอลอีกทีนึงนะครับอาร์เซนอลถ้าเสมอนัดนี้ไม่เสียหายนะครับน่าจะ มีแผนอยู่ในใจกันแล้วนะครับสำหรับโค้ชของแต่ละทีมนะครับทางด้านของแมนซิตี้มาบุกมาแน่นอนนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับอาร์เซนอลก่อนนะครับสะดุดมาสามนัดแล้วนะครับแพ้มาสองนัดเสมอนัดล่าสุดมากับเบรนท์ฟอร์ดในบ้านครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าหืดจับเลยนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ เยือนแมนซิตี้แพ้ หนึ่งศูนย์ เช่นกันนะครับที่เหลือเนี่ย ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สามสอง ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดใน เอฟ เอ คัพ สามประตูต่อศูนย์ทางด้านของแมนซิตี้ครับเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาได้แล้วนะครับนัดล่าสุดถล่มแอสตันวิลล่าไป สามหนึ่ง นะครับในบ้านของตัวเอง เล่นกันค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับแล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะวิ่งหาบอลกันนี่จนเหนื่อยเลยนะครับก่อนหน้านั้นแมนซิตี้ไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์มาในเกมเยือนนะครับ หนึ่งศูนย์ ที่เหลือในบ้านเนี่ยแมนซิตี้เก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องนะครับสามนัดติด หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็ สี่สอง นะครับ แล้วก็ไปเยือนแมนยูเนี่ยแพ้ในพรีเมียร์ลีกนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ เกมเยือนยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับทางด้านของแมนซิตี้สามนัดหลังแพ้รวดนะครับสามนัด เสียไปถึงห้าประตูยิงได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผลงานในบ้านก็ยังดีต่อเนื่องนะครับตอนนี้กลับมาดีแล้วนะครับแต่ก็นัดล่าสุดนะครับก็ยังเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดอยู่นะครับตัวเจ็บก็มีค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว เราไปดูทางด้านของ รายการต่อไปครับทางด้านของอาร์เซนอลต้องไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในการเป็นเยือนเช่นเดียวกันนะครับ แมนซิตี้เนี่ยมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็นู่นเลยครับต้องไปเยือน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับในวันที่ยี่สิบสองทางด้านของผู้เล่นครับวันนี้เจ้าบ้านเนี่ยรอเช็คความฟิตหลายคนนะครับแล้วก็ตัวเจ็บหายเจ็บกลับมาช่วยทีมเนี่ย ค่อนข้างที่จะเกือบครบแล้วนะครับ ที่ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่ก็มีทางด้านของเอลสมิธโลนะครับกาเบรียลเจซุสนะครับเอลนีนี่แล้วก็เนลสันนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้รอเช็คความฟิตของจอห์นสโตนคนเดียวนะครับทางด้านของอาร์เซนอลครับผู้เล่นวันนี้ก็มีทางด้านของมาร์ติเนลลี่ครับซาก้าโอเดกาดนะครับแล้วก็ทางด้านของซาก้านะครับ แล้วก็เอ็นเคเทียนะครับที่นัดที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้โอกาสค่อนข้างที่จะเปลืองนะครับทางด้านของแมนซิตี้ครับ นำทัพโดยเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเควินเดอร์บรอยอัลบาเลสนะครับริยัตมาเลสโฟเดนนะครับอยู่กันครบเลยนะครับ อันเซโล กุนโดกันโรดี้นะครับแผงเกมรับและก็เกมรุกรวมถึงทางด้านของแจ็คกีลิชด้วยนะครับ ทางด้านของมาเลสครับฟอร์ม ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับในช่วงนี้เนี่ยหาตัวจับยากเลยนะครับ ทั้งเซนบอลทั้งทางบอลแล้วก็การ ทำเกมนะครับในริมเส้นฝั่งขวานะครับทางด้านของริยาดมาเรสในช่วงนี้นะครับเป็นทีเด็ดของเป๊ปกัวเดียล่าเลยครับราคาคู่นี้ครับ เปิดราคามาเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับเปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกเลยนะครับต่อถึงครึ่งตัวเลยสำหรับทีมรองจ่าฝูงไปเยือน ทีมจ่าฝูงนะครับถือว่าอาศัยช่วงจังหวะที่ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ ช่วงนี้เพลี่ยงพล้ำอยู่นะครับก็อาจจะหาช่องว่างอาจจะหาช่องเจาะได้นะครับในช่วงนี้ อาร์เซนอลครับ หลังจากที่ดูมานะครับมีปัญหาความฟิตนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยทุกทีเนี่ยจะวิ่งเข้าหาบอลแล้วก็วิ่ง pressing ค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะ กระชับนะครับแต่ช่วงหลังนี้ครับไม่ค่อยจะวิ่งออกกำลังกายกันเท่าไหร่นะครับความฟิตก็เลยหดหายกันไปนะครับในช่วงนี้ แต่เชื่อว่าครับทางด้านของอาร์เซนอลเล่นในบ้านเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับอาจจะ ไม่พลาดเพลี่ยงพล้ำให้กับแมนซิตี้ง่ายๆนะครับ คู่นี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะจับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ยังไงนะครับในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านอาจจะไม่แพ้นะครับ รองราคาครึ่งลูกไปเนี่ยก็ ลุ้นกันหน่อยแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับ เหล่าร้อยหลาให้รองที่อาร์เซนอลนะครับในคู่ ที่สามของค่ำคืนนี้ครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์นะครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเอลเช่ครับตีสามตรงที่เอสตาดิโอซานติโกเบอร์นาบิว อุณหภูมิสิบองศาครับท้องฟ้าครึ้มเลยนะครับสื่อต่างประเทศให้มาดริดครับชนะที่สองประตูต่อศูนย์นะครับผลการพบกันล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เกือบกินไม่ลงกับทางด้านของเอลเช่เหมือนกันนะครับทางด้านของมาดริดชนะสามเสมอสามนะครับเอลเช่ยังไม่เคยชนะในหกนัดหลังนัดล่าสุดมาดริดไปเยือนนะครับชนะมาได้ สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านมาดริดนะครับ สองสอง เสมอกันในบ้านเอลเช่ในบอลถ้วยนะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาดริดชนะได้ทั้งไปและกลับ สองหนึ่ง ทั้งสองนัดนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เสมอกันในบ้านของเอลเช่ถือว่าในบ้านเอลเช่เนี่ย สี่นัดชนะสองนะครับเสมอสองนะครับ ทางด้านของมาดริดก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันแต่นัดล่าสุดชนะขาดนะครับการเดินทางก็จากเอลเช่มาที่มาดริดครับสามร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรครับ ตารางคะแนนครับ ลาลิก้าของสเปนผ่านไป ยี่สิบ นัด ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับทางด้านของบาร์ซ่าเป็นจ่าฝูงนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นัด ห้าสิบหก คะแนนมาดริด ยี่สิบ นัด สี่สิบห้า คะแนนตามหลังอยู่ สิบเอ็ด แต้มนะครับถ้านัดนี้ชนะจี้เหลือ แปด แต้มก็ยังมีระยะห่างอยู่นะครับทางด้านของเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้ครับ ที่เหลือนะครับขับเคี่ยวกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็มีทางด้านของเรอัลโซซิเดดแอตเลติโกมาดริดนะครับเรอัลเบติสราโยเบกาโนรวมถึงทางด้านของแอตเลติกบิลเบาถึงบียาริวเลยนะครับ เอลเช่ครับอยู่อันดับ ยี่สิบ ครับผ่านไป ยี่สิบ นัดมีแค่ เก้า คะแนนเท่านั้นนะครับชนะแค่ หนึ่ง นัดโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะได้นะครับเป็น สาม แต้มแรกในลาลิก้าของสเปนของเอลเช่เลยนะครับยังรั้งท้ายอยู่บ๊วยอยู่นะครับ ยี่สิบ นัดมี เก้า คะแนนยังไม่ถึงเลข สอง หลักนะครับประตูได้เสียลบอยู่ ยี่สิบห้า ลูกครับเสียไปถึง สี่สิบ ลูกนะครับยิงได้ สิบห้า ลูกนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเรอัลมาดริดเพิ่งไปเยือนมายอร์กาแล้วก็แพ้มา หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเก็บชัยชนะเก็บคะแนนได้ต่อเนื่องนะครับชนะวาเลนเซีย สองศูนย์ ในบ้านเสมอเรอัลโซซิเดด ศูนย์ศูนย์ นะครับเสมอแอตเลติโกมาดริดในบอลถ้วยชนะแอตเลติกบิลเบาครับ สองศูนย์ แล้วก็ชนะบียาร์เรอัล สามสอง ทางด้านของเอลเช่บ้างนะครับในบ้านเนี่ย ช่วงนี้เก็บคะแนนมาได้ต่อเนื่องนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะบียาร์เรอัลถือว่าเป็น สาม แต้มล้ำค่าเลยครับของเอลเช่ในฤดูกาลนี้นะครับ สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นไปเยือนเซบีย่าครับแพ้ สามศูนย์ นะครับเสมอกับโอซาซูน่าในบ้าน หนึ่งหนึ่ง ไปเยือนคาดิสเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับแพ้เซลตาบิโก้ หนึ่งศูนย์ แพ้ คิวต้านะครับในบอลถ้วยใน หนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับเอลเช่เอลเช่เกมเยือนในบอลลีกยังไม่ชนะใครนะครับล่าสุด แพ้เซบีย่า สามศูนย์ ครับมาดริดในบ้านเนี่ย แพ้แค่บาร์ซ่า เป็นบอลถ้วย ซุปเปอร์คัพนะครับที่ไปเตะในต่างแดนนะครับก็อาจจะไม่นับในซานติโกเบอร์นาบิวนะครับนัดล่าสุดชนะบาเลนเซียไปในบ้านนะครับ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอเรอัลโซซิเดดเสมอแอตเลติโกมาดริดครับเสมอบาเลนเซียแล้วก็ชนะคาดิสนะครับแต่ก็ยังชนะไม่ขาดเท่าไหร่นะครับทางด้านของเรอัลมาดริดในบ้านนะครับ นัดหน้าครับเรอัลมาดริดเจอโอซาซูน่าทางด้านของเอลเช่เจอกับเอสปันยอนนะครับเรอัลมาดริดจะเตะแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือต้องไปเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ยังมีห่วงอยู่นะครับทางด้านของเรอัลมาดริด วันนี้ก็อาจจะพักตัวหลักหลายคนนะครับผู้เล่นครับของทั้งคู่นะครับมาดริดก่อนนะครับ ขาดหายตัวทำสกอร์ไปสองคนนะครับทางด้านของคาริมเบนเซม่าแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับผู้รักษาประตูกูตัวก็ยังเจ็บอยู่นะครับที่เจ็บมาเพิ่มก็เป็นทางด้านของมิลิเตาแล้วก็เมนดี้กองหลังคู่นะครับทางด้านของเอลเช่ครับอยู่กันเกือบครบนะครับตัวหลักๆที่โดนแบนก็เป็นทางด้านของ ปาลาซิออสนะครับแล้วก็ทางด้านของ มัสไคโลนะครับที่ยัง โดนแบนอยู่นะครับที่เจ็บก็เป็นทางด้านของแกมบัวนะครับกองกลางตัวหลักอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย เกมรุกค่อนข้างที่จะขาดหายไปหลายคนเลยนะครับแล้วก็เกมรับหนึ่งคนหัวใจหลักของทีมด้วยนะครับทางด้านของเอลเช่ ทางด้านของมาดริดนะครับมี บาเบเด้นะครับที่ยังลงได้อยู่โรดิโก้นะครับโมดริดอาเซนซิโอก็ยังเป็นตัวตายตัวแทนได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องลุ้นนะครับว่าอาเซนซิโอเนี่ยอาจจะต้องอย่าใช้โอกาสเปลืองนะครับในวันนี้นะครับ คู่นี้ครับเปิดราคามานะครับค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดเจ้าบ้านต่อมาถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับกับเอลเช่ทีมบ๊วยนะครับค่อนข้างที่จะต่อขาดทีเดียวนะครับแต่จากสถิติแล้วนะครับทางด้านของเอลเช่เนี่ยเจอกับมาดริดทีใดสนุกทุกทีนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของมาดริดเนี่ย แพ้แฮนดิแคปนะครับซะส่วนมากนะครับถึงแม้ว่าจะชนะใน เหตุการณ์จริงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าครับเอลเช่วันนี้มาเล่นเต็มที่แน่นอนนะครับแล้วก็มาดริดเนี่ยขาดหายไปเนี่ย อย่างวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยอาจจะมี ผลกระทบในการทำเกมริมเส้นนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า killing part ของโมลิชนะครับแล้วก็โทนี่โครสเนี่ยจะทำอะไรทางด้านของเอลเช่ได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับเอลเช่อาจจะแพ้ไม่เกินสองลูกนะครับให้รองที่เอลเช่ครับราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดสี่คู่นะครับกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับวันนี้เดี๋ยวทบทวนกันให้อีกทีนึงนะครับสี่คู่นะครับแชมเปี้ยนส์ลีกดอร์ทมุนด์กับเชลซีดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาปปให้ต่อที่ดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านนะครับ เชลซีสำรองลงหรือตัวใหม่ๆลงเนี่ยไม่รู้ว่าจะซ้อมกันพอหรือเปล่านะครับ คู่สองครับคลับบรูซกับเบนฟิก้าในแชมเปี้ยนส์ลีกเช่นกันนะครับเบนฟิก้ามาเยือนต่อที่ราคาปปคู่นี้ก็ให้ต่อที่เบนฟิก้านะครับราคาปปหรือราคาเสมอนะครับที่เด็ดที่ขาดก็น่าจะมีให้เห็นอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านของศึกแย่งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดมาราคาที่ครึ่งลูกต่อขาดทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องรอเช็ค ราคากันก่อนเตะอีกทีนึงนะครับว่าจะขยับไปทางไหนนะครับก็ติดตามกันได้ในไลน์ของเราได้นะครับ คู่นี้ก็ถ้าเป็นราคานี้ครับให้รองที่อาร์เซนอลเจ้าบ้านก่อนนะครับหนึ่งแต้มสำหรับอาร์เซนอลวันนี้ไม่เสียหายนะครับ คู่สุดท้ายครับมาดริดกับทางด้านของเอลเช่นะครับเอลเช่ ทีมบ๊วยนะครับ อาจจะได้ใจมาจากเกมที่แล้วนะครับวันนี้ปลุกระดมกันมาทางด้านของมาดริดขาดหายตัวหลักไปหลายคนนะครับเกมรุกด้วยอย่างวินิซิอุสจูเนียร์คู่นี้มาดริดต่อที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเหลาร้อยหลาให้รองที่เอลเช่ครับลุ้นไม่ให้ผ่านสองลูกนะครับในคู่นี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับช่องทางของ YouTube Channel นะครับแล้วก็ทักทายกันเข้ามาได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับมีทีเด็ดแล้วก็การวิเคราะห์แล้วก็ วี ไอ พี นะครับให้นะครับในคอมเมนต์ด้านล่างกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับสำหรับ ไลน์ แอดของเรานะครับ แอดไซน์ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ร้อยหลานะครับมีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับ